อาหารไทยเป็นอาหารที่สุดยอดที่สุดแล้ว ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารครบ และมีเครื่องเทศที่เป็นสมุนไพรช่วยบำรุงร่างกายของผู้ที่ทานเข้าไปด้วย ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ก็ได้เชิดชูอาหารไทยโดยให้แต่ละจังหวัดนะครับมีเมนูเด็ดหนึ่งเมนู แต่ละจังหวัดก็จะชูเมนูเด็ดขึ้นมานะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนเมนูเด็ดของจังหวัดเพื่อนๆคือเมนูอะไร ลองพอดแล้วอ่านดูได้นะครับ นี่ครับตัวอย่างกรุงเทพนะครับ ก็ข้าวตอกตั้งยำไก่น้ำของเชียงราย และกำแพงเพชรก็มัสมั่นไก่กล้วยไข่นั่นเอง ซึ่งอาหารไทยมีเมนูเด็ดๆอีกมากมายที่จะติดอันดับโลกและถูกใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ จะได้ไม่มีแต่ต้มยำกุ้งและก็ผัดไทยที่ชาวต่างชาติรู้จักนะครับ